ขอบคุณมากครับ ไปวิ่งไปวิ่งกับโอ๋นะ ทำไมวิ่งไง <laughs>
ใหญ่ ใช่ช่องหกข้อใหญ่ เล็กๆไม่เอา เออมันจะไปบนเวทีเหรอ เอานะ
มันมีซูเปอร์แมน
เหมา
ครับสวัสดีครับ
เหมา
เอามาแล้ว
ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ เคฟเหรอ ไม่ไหว
อะไรดีเนาะขอดู เขาเสนอไส้ผี ผมร้องเพลงจริงครับเป็นนักร้องอิสระแล้วก็นักแสดง
เดินไปเมื่อกี้ก็ไม่เห็นมีใคร กี่ชุดดีจ๊ะ เดี๋ยวแห้งเมื่อไหร่ ไม่แต่กินไม่หมดอ่ะ แบงค์พันอีกแล้วไม่มีหรอมีเลยเหรอแต่แต่ เขาไปหลอกให้อาร์ตกิน แอร์จะให้ช่วยกินป่ะ พรีเซนเตอร์ด้วยเนาะ
เดี๋ยวเราจะจับทีมแล้วเอาคะแนนรวมเป็นของทีม ทีนี้พอคะแนนรวมเป็นของทีมแล้ว วันสุดท้ายทีมที่ได้คะแนนเยอะที่สุดมีรางวัลให้ครับ แต่เราไม่บอกว่ารางวัลคืออะไร คนคนที่ไม่มีแต้มยกมือครับผมเราจะมาทำการเพิ่มเฮ้ยไม่มี จริงเหรอ
เนี่ยเธอให้เกณฑ์ให้คะแนนเธอมันต่ำกว่ามาตรฐาน
มันไม่ต่ำกว่ามาตรฐาน
ต่ำกว่ามาตรฐานไม่มีใครมีแต้มเลย
ทีนี้คนที่ไม่มีแต้มครับผมใครใช้โทรศัพท์ตระกูล Android บ้าง
ไม่มี
ไม่มีเลย Android Android ใครใช้ iPhone
เรามีแต้ม
ไอโฟนก็ใช้ไม่เป็น
อุ้ยครึ่งครึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแบ่งทีมครับผม แบ่งทีม โดยที่ข้อแรกเลยขอในทีมต้องมีทั้งคนที่มี iPhone แล้วก็คนที่มี Android เพื่อที่เวลาเราจะไปเวิร์กช็อปให้สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทั้งสองแบบนะครับ
ใช้อะไร ว่าประชาสัมพันธ์
ตอนนี้นะครับผม ให้โอกาสให้โอกาสจับทีมกันเองก่อนครับ ในวันนี้ครับให้โอกาสจับทีมกันเองก่อน
กี่ทีมนะ
สามครับมีสามทีมครับ
พี่ว่าพี่พี่แป้งใช้อะไร
สามสิบ
Android ทีมละกี่คน
เราก็มีอยู่บ้าน
ทีมละห้า
มีหนึ่งทีมหก
มีไม่เพราะว่าไม่ลงพี่ดู
ทีมละห้าคน
ทีมละห้าคน
แถวนี้ก็ห้าปะ
แถวนี้เลยค่ะ
อ่าได้นะ แต่ว่ามีมีตามโครงเงื่อนไขไหมครับ
มี iPhone Android ค่ะ
มี iPhone มี Android ในทีมอ่า
ต้องมีต้องมี Android กี่คน
สองอย่างเลย
มีทั้งสองอย่างในทีม บอกก่อนว่าทีมที่เราจับ ทีมที่เราจับต้องไปพูด present ทำทำเป็นสไลด์ไป present กับ
เคยอยู่เคย
ใช่แต่ว่าเป็นตัวแทน
เอาเหมือนเดิม เอาไม่เอาเดี๋ยวเอาอเมริกาโน่น้ำส้ม
นะครับ
สมาร์ทเลย
แล้วก็หัวข้อหัวข้อ ทีนี้หัวข้อเรื่องที่จะ present มีจะจะมีอยู่สามแบบครับผมแบบแรกก็คือเป็นการถ่ายภาพวัตถุสิ่งของ
ยากจัง
ไม่เดี๋ยวให้ปรึกษากันว่าทีมของตัวเองอยากถ่ายอะไรนะครับ อันที่สองก็คือการถ่ายภาพคน อันที่สามคือการถ่ายภาพสถานที่ทั้งสามทีมจะได้โจทย์ไปเอาองค์ความรู้ที่เราเรียนกันสามหัวข้อนี้ ไป present ในหัวข้อของตัวเองว่าใครจะได้โจทย์อะไรลองปรึกษากันเองในทีมก่อนนะครับโอเค
คือกลุ่มหนึ่งคือต้องถ่ายสามอย่าง
ทีเคเอาอะไรอ่ะ
กลุ่มหนึ่งอ่ะถ่ายถ่ายกันถ่ายไปฝึกถ่ายกันหมดแต่ว่าในหนึ่งกลุ่มจะได้หนึ่งเรื่องในการออกไป present
random มาให้เหรออ๋อ
ทีเคเอาอะไร ทีเคเอาอะไร
วัตถุ
ทีเคเอาอะไร
น้ำอะไรน้ำพี่จะอยู่ไหม
อ๋อ อเมริกาโน่ครับ
อเมริกาโน่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้
เอาไม่รวมทีเคอ่ะถ้างั้นชวน
โน่น้ำส้มป่ะ
อ่ะของเราเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอ้าไม่มีลุงเหรอเอาไม่มีลุงไม่เอา
ใช่
ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยว
โอเค ไหนจับกลุ่มกันได้แล้วใช่ไหมครับเรียบร้อยขอกลุ่ม อันนี้กลุ่มแรกนะครับ
มีใครยังไม่ได้กาแฟอีกไหมคะเอาอะไร
ตามเงื่อนไขตามเงื่อนไขเริ่มยิงกันแล้วเดี๋ยว กิจกรรมคร่าวๆของวันนี้เดี๋ยวเราจะขอแนะนำพี่ดุกของเราก็คือเป็น best practice นะครับ คนนี้ได้รางวัลได้ด้านการถ่ายภาพหลายรางวัลมากเดี๋ยวให้ขอแนะนำตัวนะครับคร่าวๆคร่าวๆ
นี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เราเราบรรยากาศ เอ เอ็ม คือบรรยากาศที่เป็นกันเอง
พวกเราประทับใจด้วย
เป็นกันเอง อ่า
ถ่ายรูปนะ
ครับผมสวัสดีครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่าน แล้วก็รวมถึงรณกที่จัดกิจกรรมอะไรดีๆแบบนี้ ครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยวันนี้ผมมาพูดคุยกับประวัติของผมก็คือ
อ่าครับ
เกี่ยวกับการถ่ายรูป สะพายกล้องออกไปท่องโลกครับก็คือผมก็อยู่ส่วนประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ ตำแหน่งช่างภาพครับเป็นลูกน้องพี่นันพี่ตังพี่เว้งพี่ไนท์ครับผม ครับ เริ่มเลยครับประวัติส่วนตัวก็คือชื่อเล่นชื่อดุ๊กนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สี่ หก
เบอร์ด้วย
ก็ Facebook สุกิจแล้วก็อีเมลตามนี้เลยครับถ้าอยากได้ข้อมูลเรื่องถ่ายรูปอะไรหรือว่า เกี่ยวกับการออกไปท่องเที่ยวก็สอบถามกันมาได้ครับ
อ่าครับผม
ครับผมต่อไปประสบการณ์ทำงานก็คือเนี่ยเราตั้งแต่จบมาก็รับงานฟรีแลนซ์ถ่ายภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงแรมอาหารหรือ รับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ มาทำงานที่กรมชลครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นช่างภาพของ กรมชลครับ
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้ว
อ่าเข้าปีที่หกครับผม
ครับผม ผลงานด้านภาพถ่ายภาพอะครับ ก็คือ ก็คือถ่ายพวกผู้บริหารลงพื้นที่ถ่ายเกี่ยวกับการประชุม มีทั้งรับเสด็จต่างๆของให้กรมเราอะครับ
อ่าครับ
หลักๆ ส่วนนี้ก็เป็นผลงานภาพถ่ายของผมที่ก่อนที่จะมาทำงานกรมชลก็คือรับถ่ายพรีเวดดิ้ง ถ่ายแบบ portrait ถ่ายคนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รับงานถ่ายพวกโรงแรมถ่าย interior อะไรอย่างงี้ด้วยครับ
แต่งานฝ่ายนิติเลย
ก็หลักๆก็เนี่ยรับงานเช่นงานแต่งรับปริญญาถ่ายอาหารหรือแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับถ่ายครับ อันนี้เบื้องหลังการทำงานที่เคยรับงานถ่ายถ่ายให้ทหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผม ต่อไปก็ ผลงานการประกวดภาพถ่าย เราก็มีผลงานในด้านแบบรับรางวัลจาก หลายๆที่ก็มีหลักๆก็ ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพกับฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ และรางวัลอื่นๆ อย่างเช่นสองภาพนี้คือจากกรมประมงกับ ของจุฬาก็คือได้รับรางวัลพระราชทาน ครับผม ระดับนานาชาติก็มีรางวัล ของประเทศของเอเชียแล้วก็ของประเทศ อินเดียครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของกรมฝนหลวงผมได้ที่หนึ่งสองปีซ้อนเลยได้รางวัลชนะเลิศแล้วก็ อันนี้เป็นรางวัลแฟชั่นครับได้เงินรางวัลสองหมื่น อันนั้นสามหมื่นสามหมื่นครับเยอะอยู่ครับ
อ่าครับ
เยอะอยู่นะ วันนี้เลี้ยงอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ ได้รางวัล
เลี้ยงอะไรดี
ชนะเลิศได้กล้องไลกาอีกภาพหนึ่งก็ได้รางวัลกล้องโซนี่ก็มูลค่าก็แสนกว่าบาทได้เยอะอยู่
เยอะ
เยอะอยู่
เอ๊ะ อันนี้
ไปกล้อง
เพื่อเพื่อเพื่อใครมา
อันนี้อันนี้คือยังไงอ่ะ
ระวังกล้อง
อันนี้คือยังไงอ่ะ เยอะอยู่ เยอะอยู่
อันนี้ก็ ตอนเป็นนักศึกษาก็ รางวัลชนะชนะเลิศ ที่จุฬาเหมือนกันจากจุฬาเหมือนกัน รายการต่างๆ เนี่ยตอนเป็นนักศึกษาผมก็ส่ง เราเริ่มตั้งแต่ส่งภาพประกวดมาตั้งแต่ตอนเป็นนักศึกษา สามหมื่นนี่เป็นนักศึกษานี่ถือว่ามีเงินเยอะนะ
เนี่ย
ผมก็เลยแบบ เออมันมันทำให้เราจุดประกายฝันว่าเออเราก็อยากส่งประกวดตลอดจนมาถึงทุกวันนี้ก็ก็ยังยังส่งอยู่
อืมครับ
ครับอันนี้ก็ทำงานกับหน่วยงานต่างๆก็คือร่วมกับไปรษณีย์เขามาขอซื้อภาพมาขอภาพ ไปทำไปรษณีย์ซึ่งซึ่งช่วงนั้นมันเป็นช่วงของแผ่นดินไหวของเนปาลใช่ป่ะ ถ้าถ้าข่าวข่าวออกมาเขาแล้วเราไปเที่ยวเนปาลพอดีแล้วเขาก็เลยมาขอซื้อภาพเราอะไรอย่างเงี้ย ทำไปรษณีย์ครับ อันนี้ทำงานร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมถ่ายทำ ต้นไม้แล้วก็ถ่ายทำหนังสือขนมโบราณ ครับผม ครับ ต่อไปสะพายกล้องท่องโลกก็คือ เป็นภาพที่ผมไปเที่ยวมาต่างๆ อย่างเช่นภาพข้างบนซ้ายเป็นภาพเนปาล ภาพขวาข้างบนก็เป็นแม่ฮ่องสอน ผมว่าไม่รู้ใครเคยไปบ้างแม่ฮ่องสอน
ไม่รู้
ยังไม่เคยไป
ตรงนี้ที่ไหนนะขวามือขวามือบน
ของ
วัดอะไรนะ
วัด
วัดอะไรอ่ะ
ดอยคำพี่
จริงเหรอทำไมตอนไปมันไม่เห็นมีแบบนี้
อยู่ข้างในเราขับข้าม
มันไปไปมาแล้วดอยคำ
ถาวรพี่ไปมายัง
พี่พี่ไปมายัง
ขับเลย
ขับเลยเหรอไปไหนพี่
ภาพสวยๆไม่ได้กับน้อง
แล้วก็ภาพภาพข้างล่างก็เป็นภาพ ดอยดอยม่อนจอง
ม่อนจอง
ใครเคยไปบ้างพี่พี่ถาวรไปยัง
อ่า
ม่อนจองยังไปไปก็หกหกไปไปกัน
อันนี้ก็ลำบากพี่ไป
อ๋อม่อน
ถ่ายดาวนี่ใช้เทคนิคเยอะมากเลยนะ
ครับ แล้วก็
ดาวอันนั้นดาวจริงเหรอคะ
อันนี้ที่ลาวพี่
อืม
ดูดาวดิ
ที่ลาวก็เราก็ต้องถ่ายแบบบรรยากาศเห็นวัดเห็นอะไรบรรยากาศต่างๆครับ
อันนี้หลวงพระบางหลวงพระบาง
อ่า
หลวงพระบาง
หลวงพระบางครับพี่
มีคนถามอันนี้ดาวจริงไหมถ่ายได้
ดาวจริงดาวจริงครับ
ถ่ายยังไงให้ได้ดาวอ่ะ
มัน
มือถือถ่ายได้ไหม
เราต้องรู้ช่วงเวลาที่เราจะไปถ่าย
พี่ต้องผ่อนน้อยๆดาวเยอะเลย
ปรบมือสำหรับนะครับอันนี้ชอบเป็นพิเศษบวกหนึ่งแต้มสำหรับทีมนี้ครับเออบวกหนึ่งแต้มสำหรับทีมนี้เออถือว่าเป็นการมีการส่วนร่วม มีส่วนร่วมกับการกิจกรรมใช่หนึ่งแต้ม ใช่ใช่
ท้ายคลิปนี้อย่าลืมกดปุ่มชอบ กดปุ่มแชร์ กดปุ่มติดตาม และสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ